สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราเจอกันในสัปดาห์ที่สองของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันยังไม่ค่อยคลี่คลายเท่าไหร่เนาะ เรามาเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ เป็น เป็นชั่วโมงที่สองเนาะ วันนี้เราจะไปพูดกันในเรื่องของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ นักเรียนสามารถดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ ได้นะคะ ในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ บทบัญญัติค่ะของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มาจนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ได้มีการนำเนื้อความแห่งปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเนี่ยมาบัญญัติรวมไว้ แต่ก็มิได้มีการบัญญัติคำว่าสิทธิมนุษยชนไว้เลยนะคะ สิทธิมนุษยชนเนี่ยเพิ่งถูกนำมาบัญญัติไว้เป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ในหมวดที่ หก รัฐสภาส่วนที่ แปด ว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึงมาตรา สองร้อย นะคะ จนกระทั่งมาถึงในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้มีการให้ความคุ้มครองและก็ส่งเสริมในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เป็นรูปธรรมมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าฉบับอื่นๆเลยที่ผ่านมา โดยได้มีการบัญญัติไว้ในหมวดที่สามเกี่ยวกับสิทธิและก็เสรีภาพของชนชาวไทยนะคะ แล้วก็ได้บัญญัติเกี่ยวกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไว้ในหมวดที่สิบเอ็ดนะคะ องค์กรตามรัฐธรรมนูญ ส่วนที่สอง ว่าด้วยองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญ ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ อ่า องค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญที่ได้กำหนดไว้นะคะ ก็มีองค์กรอัยการ มีหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินการทางกฎหมาย รวมถึงการปกป้องคุ้มครองสิทธิและก็เสรีภาพของประชาชนในทางกฎหมายค่ะ และสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ มีหน้าที่ในการตรวจสอบการกระทำหรือการละเลยการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน และสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ มีหน้าที่ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับปัญหาต่างๆทางด้านของเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ใน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่นะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบแปด ค่ะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการตรวจสอบและการรายงานการกระทำการละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ สอง เสนอเรื่องพร้อมกับความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ในกรณีที่เห็นชอบตามที่ได้มีผู้ร้องเรียนว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดกระทบต่อสิทธิมนุษยชน และก็มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะคะ สาม เสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลปกครองค่ะ ในกรณี เห็นชอบตามที่มีผู้ร้องเรียนว่าด้วยกฎคำสั่ง หรือการกระทำอื่นใดในการในทางปกครอง กระทบต่อสิทธิมนุษยชน แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายนะคะ สี่ ฟ้องต่อศาลยุติธรรมแทนผู้เสียหายค่ะ ในเรื่องของ การแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ การละเมิดสิทธิมนุษยชนในปัจจุบันเนี่ย ยังคงเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ซึ่งการละเมิดมีหลายลักษณะนะคะ เช่นการใช้ความรุนแรงต่อสตรี การใช้แรงงานเด็ก การเหยียดสีผิวนะคะ รวมไปถึงตอนนี้ การละเมิดในเรื่องของเพศสภาพก็ก็สามารถที่จะ ฟ้องร้องได้นะคะ ห้า ค่ะ เสนอ แนะนโยบายแล้วก็ข้อเสนอในการปรับปรุงกฎหมายต่อรัฐสภาหรือคณะรัฐมนตรีเพื่อส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะ หก ส่งเสริมด้านการศึกษาค่ะ การวิจัยและก็การเผยแพร่ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชน เจ็ด ส่งเสริมความร่วมมือและการประสานงานระหว่างหน่วยราชการ องค์กรเอกชน และองค์กรอื่นในด้านสิทธิมนุษยชน แปด จัดทำรายงานประจำปีเพื่อประเมินสถานการณ์ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนภายในประเทศ และก็เสนอต่อรัฐสภา เก้า อำนาจหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายได้บัญญัติไว้นะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยมีอำนาจที่จะเรียกเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของบุคคลหรือเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำนะคะ รวมทั้งอำนาจอื่นเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ไปดูค่ะ องค์การระหว่างประเทศในด้านของสิทธิมนุษยชนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ องค์การแรกเลยค่ะสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะ United Nations High Commissioner for Refugees นะคะ บทบาทหน้าที่ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะ เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือการกลับถิ่นฐานเดิมของผู้ลี้ภัย ปกป้องแล้วก็สนับสนุนในกิจการที่เกี่ยวกับ ผู้ลี้ภัยทั่วโลกเลยนะคะ เป็นผู้นำในการประสานงานให้การรวบรวมความช่วยเหลือจากนานาประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาของผู้ลี้ภัยทั่วโลกค่ะ ให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้ที่แสวงหาที่พักพิง และก็บุคคลที่ไร้รัฐนะคะไร้ที่อยู่อาศัยนะคะ รัฐบาลไทยเคยถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนไทยด้วยกันจากกรณีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย เกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าวที่อาจบิดเบือนไปของสื่อต่างประเทศในบางสำนักในประเทศไทยนะคะซึ่งมันก็ทำให้เกิดผลกระทบ เนาะ รัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้พยายามเร่งแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ชี้แจงกับสื่อมวลชนต่างประเทศ ประจำประเทศไทยจำนวน ยี่สิบสาม สำนักนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวแล้วก็ นำสื่อมวลชนเข้าไปในสถานที่จริงนะคะเดินทางเข้าไปในพื้นที่จริงเพื่อให้ทราบถึงข้อเท็จจริงจากสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาของประเทศไทยค่ะ และอีก ปัญหาหนึ่งนะคะก็คือกรณีเหตุการณ์ที่ชาวโรฮิงญาซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่าได้หนีเข้ามาในประเทศไทยค่ะแล้วก็ถูกทหารเรือของไทยจับกุมไว้ และพยายามที่จะผลักดันให้กับประเทศต้นทางนะคะทำให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเนี่ยพยายามเข้ามากดดันให้ประเทศไทยคุ้มครองชาวโรฮิงญาค่ะแล้วก็ให้การดูแลอย่างดีตามหลักมนุษยธรรมไปก่อนนะคะชาวโรฮิงญาเป็นใคร โรฮิงญาเป็นชนกลุ่มน้อยค่ะชนกลุ่มย่อยในสิบเก้ากลุ่มชาติพันธุ์เป็นชนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาอิสลาม อาศัยอยู่ในรัฐอาราคานทางด้านทิศตะวันตกของประเทศพม่ามีพรมแดนติดกับประเทศบังกลาเทศซึ่งในรัฐอาราคานเนี่ยมีชนชาติอาราคานที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นชนกลุ่ม ส่วนใหญ่ของรัฐอยู่แล้วนะคะชาวโรฮิงญา เป็นชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศพม่าแล้วเขาไม่ได้รับสวัสดิการใดๆจากรัฐเลยนะคะขาดการเหลียวแลนะคะเนื่องด้วยจากว่า ชาวโรฮิงญาเนี่ย เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยอังกฤษนะคะทำการรบกับพม่าในสมัยก่อนนะคะ ชาวพม่าก็เลยไม่ให้การยอมรับกับชาวโรฮิงญา ต่อไปค่ะ องค์การ Amnesty นะคะ International นะคะ เป็นองค์กร นะคะที่มีอยู่ เกี่ยวกับ เป็นอาสาสมัครนะคะระหว่างประเทศที่ทำงานในด้านของสิทธิมนุษยชนค่ะ แล้วก็มีบทบาทในการเผยแพร่และก็สนับสนุนให้คนตระหนักถึงการเคารพหลักของสิทธิมนุษยชน ให้ความร่วมมือกับองค์การสหประชาชาติ องค์กรรัฐบาล และองค์กรเอกชนระหว่างประเทศ เพื่อสนับสนุนในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ เราจะเห็นอยู่บ่อยๆเนาะ แล้วก็เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับองค์กร อองค์การ Amnesty อยู่บ่อยครั้งนะคะ ตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์นะคะ ต่อไปค่ะ องค์การแรงงานระหว่างประเทศค่ะ หรือว่า ไอ แอล โอ ไอ แอล โอ บทบาทหน้าที่นะคะ ก็คือช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานทั่วโลกค่ะ ให้ได้รับความยุติธรรมจากสังคม ให้ผู้ใช้แรงงานมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ การศึกษา สาธารณสุข และก็การปก การประกอบอาชีพที่มันดีขึ้น การขจัดความยากจน แล้วก็จัดให้ผู้ใช้แรงงานมีงานทำนะคะ ส่งเสริมการฝึกอบรมผู้ใช้แรงงานให้มีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็ดูแลผู้ใช้แรงงานให้ได้รับความปลอดภัยจากการทำงาน การสร้างเสริมนะคะ ประชาธิปไตยแล้วก็คุ้มครองสิทธิมนุษยชนของผู้ใช้แรงงานค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะ ครูจะสอนก็คือในเรื่องของ องค์กรที่เกี่ยว เกี่ยวกับ ในด้านของสิทธิมนุษยชนนะคะ ฮะ อาครูขอฝากค่ะ ขอฝากแบบฝึกหัดนะคะ ในบทที่สี่นะคะ แบบฝึกหัดในบทที่สี่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ให้คุณให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา เฉลยพร้อมกันใน ชั่วโมงต่อไปนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการเรียนออนไซต์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ